ตอนนี้พี่ๆเขากำลังจะมาปูที่นอนให้เรานะคะนี่น้องดีไซน์กับเกลลี่ก็เล่นเกมด้วยกันนะลูกนี่นะคะ ตอนนี้พี่หยกก็ขึ้นไปบนชั้น2แล้วทุกคนนี่ขอร้องเถอะค่ะนอนเถอะค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะมืดแล้วนะคะ ทุกคนดูนี่นะนี่เริ่มมืดกันแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่ๆพนักงานเขาก็จะมาปูเตียงให้เรานะคะ แล้วเราก็จะนอนบนรถไฟคันนี้นะคะ ทุกคนนี่วันนี้เกลลี่นอนกับใครคะ
นอนกับคุณพี่ใหม่ค่ะ
<laughs> คุณพี่ใหม่ใช่ไหมคะนี่พี่ใหม่กับพี่หยกอยู่ฝั่งนู้นนะคะพี่ใหม่นอนข้างล่างใช่ไหมคะแล้วก็พี่หยกนอนด้านบนนะคะ ทุกคน แล้วแม่เกดก็จะนอนตรงนี้กับน้องธันวานะคะ แล้วก็พ่อแบงค์จะนอนด้านบนนะคะนี่ด้านบนก็จะเป็นเตียงแบบนี้นะ
แล้วก็จะพยายามจะพูดเป็นคนดีมากวชิระ
<laughs> โอเคเดี๋ยวพอเราได้ที่นอนแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ นี่ทุกคนตอนนี้พี่ๆเขากำลังจะมาปูที่นอนให้เรานะคะ นี่ ว้าวปูที่นอนแล้วเราจะได้นอนบนรถไฟแล้วนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ปูชั้น2แล้วนะคะ ว้าวดูสิมีเตียง2ชั้นด้วยนะคะ ชั้น1แล้วก็ชั้น2นะคะ นี่มีผ้าห่มด้วยนะคะ ทุกคนวู้เสร็จแล้ว นี่ว้าวที่นอนของเรา ทุกคน
ทุกคนดูนะ นี่ไม่มีบันไดใช่ไหมคะ
อ๋อนี่คือแบบว่าปีนขึ้นไปด้านบนใช่ไหมลูก ว้าวเจ๋งมากเลยทุกคนดู
เกลลี่จะนอนกับน้องธันวา
อ่ะ ดูลองเข้าไปสิ นี่เมื่อกี้เราเป็นที่นั่งใช่ไหมคะว้าว
คือแบบมันคุณภาพมาก
ไป ดีมากน้องเกลเคยขึ้นมาประมาณ3ครั้งใช่ไหม โอเคนี่เราก็มีม่านปิดให้เราด้วยนะคะนี่
บ๊ายบายราตรีสวัสดิ์เราไม่คุยกับเธอแล้ว
<laughs> ยังไม่นอนยังไม่นอน
เกลลี่นอนคนเดียว
<laughs> นี่นะคะ ตอนนี้นะคะ เตียงของแม่เกดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้พี่ใหม่ก็กำลังรอให้พี่ๆเขา ปูเตียงให้ใช่ไหมคะปูที่นอนให้เนาะโอ้โหนี่เดี๋ยวพี่หยกนอนข้างบนพี่ใหม่นอนข้างล่างนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้พี่หยกก็ขึ้นไปบนชั้น2แล้วทุกคนนี่ นอนแบบนี้เลยนะคะ พี่ใหม่นอนตรงไหนคะ โอเค
จ้า
นี่นะคะ หลังจากที่เราได้ที่นอนแล้วนะคะ เราก็จะมานี่เลยแกะผ้าห่มนะคะเขาก็มีผ้าห่มให้เรานะคะ แล้วก็บนรถไฟเขาก็ยังมีน้ำให้เราด้วยนะคะ ทุกคนนี่น้ำค่ะ น้ำรถไฟเลยนะคะ
น้ำแจกฟรีนะคะ
นี่โลโก้รถไฟเลย
น้ำนะโดด
โอ้ธรรมะก็กินน้ำโค้กเหรอครับเนี่ยแม่เอาไปใส่ให้น้องธันวาเนาะเอาน้ำโค้กไปใส่ นี่ผ้าเขาก็จะโอเคอยู่นะ
ผ้าแบบดีมาก
ดีไหมอุ่นไหม <laughs> อุ่นไหม <laughs> นี่นะคะ ดีไซน์กับแม่กุ้งนอนตัวนี้นะคะ <laughs> พี่ใหม่ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนี่ทุกคน
นอนดีกว่า
นอนเลยนอนเลย
ต้องนอนละ
นอนนอน นี่นะคะ ทุกคนพี่น้องเขานอนด้วยกันนะ <laughs> เฮ้ยน่ารักจังเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โหธันวานอนบนรถไฟใช่ไหมครับ โอ้ นี่นะคะ ตอนนี้พี่หยกก็ขึ้นไปบนชั้น2แล้วทุกคน นี่ นอนแบบนี้เลยนะคะ พี่ใหม่นอนตรงไหนคะ โอเค
จ้า
นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูเกลลี่กัน นี่คุณพ่อกับเกลลี่นอนข้างบนนะคะทุกคน ครับ ถ้ามาจะนอนกับแม่ข้างล่างนะคะ นี่ โอ้โห ปีนป่ายใหญ่เลยนะคะ
มา
<laughs> ชอบชอบ
เดี๋ยวเกลลี่จะลงไปเล่นกับน้องข้างล่างนะคะ
ใช่เดี๋ยวลงมาเล่นกับน้องก่อนเนาะ เดี๋ยวพอง่วงนอนก็ขึ้นมานอนกับคุณพ่อใช่ไหมคะ เป็นไงคะพ่อแบงค์นอนข้างบนเป็นไงบ้าง หนาวหนาว เพราะว่าทุกคนแอร์อยู่ตรงนี้
เอ๊ะมันอยู่ตรงนี้อ่ะ
เดี๋ยวเราจะไปส่งเกลลี่เข้าห้องน้ำนะคะ คงเคงมากเลยใช่ไหม เริ่มไป เก็บ ทุกคนมาคงเคงแบบทรงตัวไม่อยู่ ไป
มีคนเฝ้าอยู่นะ
ใช่หนาวไหม เรามาเข้าห้องน้ำแล้วทุกคนหนาวมาก มันมีลมออกมาด้วย เกลลี่หนาวไหม หนาวขาแล้วทุกคน ดิฉัน เฮ้ยทุกคนมาทรงตัวไม่อยู่ เห็นพี่ใหม่ไหมทุกคน คือมันทรงตัวไม่อยู่จริงๆ
นี่นะคะทุกคนตอนนี้รถไฟก็ได้ออกมาสักพักแล้ว พี่เขาก็มาปูเตียงให้นะคะ ตอนนี้เกลลี่ นี่เลย ฟังหนังผีดูการ์ตูนจนหลับแล้วนะคะทุกคน เกลลี่หลับแล้ว
ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ ใส่แว่นเหมือนคุณยายเลย อ้าวไหนนอน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายไปนอนกันนะคะ
แม่เกด
ค่ะ นอนกับน้องธันวานะคะทุกคน
ทันมาอยู่ไหน
นี่กำลังนอนดูการ์ตูนนะคะทุกคน คือหนาวมาก ถ้าใครมา รถไฟตู้ร้อนใช่ไหม ต้องเตรียมผ้าด้วยนะมันหนาวทุกคน
ใช่ค่ะ
วันนี้ฝนตกด้วยใช่ไหม
ใช่
ก็เลยหนาวนะคะทุกคน ขอนอนก่อนนะสันเยอะ นอนหลับฝันดีนะคะพี่ใหม่นอนหลับฝันดีค่ะกำขอร้องเถอะค่ะนอนเถอะค่ะ มันดึกแล้ว มันดึกแล้วค่ะ ใช่พี่หยกเอาพี่หยกยังไม่หลับ สวัสดียามเช้าค่ะพี่ใหม่
6:16แล้วเขาประกาศว่ารังสิตนี่ก็บ้าจี้ตื่นแล้วลงหัวลำโพงอีกตั้ง1 ชั่วโมง
โอ้ โอ้พี่ใหม่ตื่นเช้ามากเลยนะวันนี้
ตื่นทำไมตื่นทำไมกัน
ไปนอนต่อไปนอนต่อ
แค่แรกนอนอีก1 ชั่วโมง
พี่หยกเพิ่งตื่นมามันก็กินขนม
มันดีแต่มันเป็นอะไรมันตื่นเช้าเกิน
พี่หยกกินขนมเกลลี่ตื่นยังคะ ตื่นแล้วเหรอลูก
หน้ามันเหมือนศพที่เพิ่งออกจากโลงอ่ะ จริงๆแล้วตอนนั้น
ใช่ทุกคนอากาศดีมากเลยนะคะ นี่นะคะ ทุกคนเป็นยามเช้านะคะ เวลา 6:30 นะ ตอนนี้เป็นเวลา 6:30 นะคะ ทุกคน พี่เขาก็เริ่มทยอยเก็บอะไรที่ไหน เก็บเตียง เก็บที่นอนนะคะ แต่ว่าของเราน้องธันวายังไม่ตื่นนะคะ ก็เลยเดี๋ยว เอาไว้สุดท้ายนะคะ ทุกคน ยังไม่ตื่นเลย หลับสบายมากครับ เกลลี่เป็นไงคะตื่นแล้ว <laughs> มันเช้าเกินนะคะทุกคนเกลลี่ก็เลย นี่ยังสะลึมสะลือยังไม่ตื่นเกลลี่ ตื่นหรือยังคะ
นี่นะคะน้องเกลลี่ก็ตื่นแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็ต้องจะลงกันแล้ว
ใช่ค่ะทุกคนตอนนี้ใกล้ถึงแล้วใช่ไหมลูกอีกประมาณ10 นาทีนะคะ ก็จะถึงแล้ว
โรงเรียนนะแม่
นี่ธันวาก็ตื่นแล้วใช่ไหมครับ <laughs> ก็จะถึงแล้วนะคะทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราขอจบคลิปนอนบนรถไฟเป็นเท่านี้ก่อนนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย